ถึงตรงนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วที่ตลาดซื้อขายตัวผู้เล่นนะครับหรือที่เรียกว่า ตลาดหน้าหนาวนะครับก็จะทำการปิดตัวลง ก็น่าจะตรงกับประเทศไทย ประมาณเช้านะเช้าวันอังคาร นะครับเช้าวันอังคารที่หนึ่ง มกราคม วันอังคารที่หนึ่งมาวะ เออถ้าจำผิดก็ขออภัย ถ้าจำถูกถ้าจำถูกก็แล้วไปนะครับ ปีนี้นะฮะก็ อาจจะไม่มีอะไรฮือฮามากนักนอกจากเซอร์ไพรส์ที่ลิเวอร์พูลสร้างนะครับตอนนี้เด็กหงหรือพวกพวกพี่ๆเขาก็รอ confirm รอแบบ Official นะครับชูเสื้อชูผ้าพันคอสำหรับหลุยส์ ดิอาซนะครับกองหน้ากึ่งปีกคนใหม่นะอ่าอันนั้นก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลส่วนเรื่องของคู่แค้นคู่รักคู่แค้นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นเรื่องของการปล่อยตัวผู้เล่นออก เจสซี่ลินการ์ดก็ยังเงียบอยู่สงสัยไม่ได้ไปแล้วล่ะฮะ สงสัยต้องอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจน หมดสัญญาไม่ได้ ถูกยืมไปไหนแต่ก็ยังไม่แน่นะฮะเพราะว่าอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้เวลามันก็ยังเหลืออยู่ เอาตรงๆนะ เขามีเวลาเดือนหนึ่งแต่อีกหนึ่งวันที่เหลืออยู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ทำการกันวันนี้มันก็ถือว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนอกจากเจสซี่ลินการ์ดที่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับมีฟิลโจนส์บอกว่า บอกโดนะฮะทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสอยากจะ กระชากตัวไปร่วมทีมแบบ ยืมนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีอามัดดิยาโลย้ายไปอยู่กับกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับเมื่อคืนนี้เปิดซิง ก็สามารถทำประตูได้แต่อย่าไปตื่นเต้นอะไรมากนะฮะฟุตบอลอ่าเพราะว่าฟุตบอลสกอตแลนด์เนี่ยมาตรฐานมันก็ต่ำหน่อยมันเทียบไม่ได้กับพรีเมียร์ลีกเพราะว่า ในลีกเขาก็ มันก็มีดีอยู่สองทีมก็คือเซลติกกับเรนเจอร์ และเซลติกกับเรนเจอร์ถ้ามาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็น่าจะเป็นทีมระดับ กลางๆอะนะระดับ อันดับเจ็ดอันดับแปดอะไรประมาณนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์หรอกถ้ามาอยู่ในพรีเมียร์ลีกทีนี้ทีนี้มาว่ากันที่เรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกต่อ นะครับ ตอนแรกเนี่ยทำท่าว่าจะตกลงปลงใจ ย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับคริสตัลพาเลสถือว่าเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาเลยทีเดียวครับ ล่าสุดมีอีกทีมหนึ่งนะครับเป็น ทีมที่มาแรงมากที่อยากจะได้ตัว ดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยากจะยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปใช้งานในช่วง ครึ่งหลังของฤดูกาลนั่นก็คือ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ ซึ่งมีว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่าง พี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์ไม่ใช่หน้าเหลี่ยมๆนะไอ้เหี้ยพี่แฟรงค์แลมพาร์ดไอ้สัตว์นะครับ พี่แฟรงค์หลังจากที่ตกงานนะครับถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือเชลซีก็ว่างมาตลอด กระทั่งนี่แหละครับล่าสุดหลังจากที่ราฟาเอลเบนิเตสถูกไล่ออกจาก ตำแหน่งผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันนะครับเขาเอาพี่บิ๊กดังคุมทีมแทนดันแคนเฟอร์กูสันแล้วก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดอยากได้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมแบบยืมตัวก่อนคือตอนนี้ขั้นแรกเขาจะขอยืมตัวไปก่อนนะครับเพื่อให้ฟันเดอร์เบกเนี่ย ทำประโยชน์ให้ทีมเขาแล้วก็ฟันเดอร์เบกก็ได้ประโยชน์ตัวเองด้วยได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะมันก็มีผลต่อการติดทีมชาตินะครับ ทีนี้ถามว่าโอ้โหแล้วไปอยู่ทีมไหนมันดีกว่ากันคริสตัลพาเลซ อันดับดีกว่าอยู่แบบสบายๆในขณะที่เอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้ อาการหนักแล้วนะครับต้องต้องอยู่ในข่ายเข้าไปอยู่ในข่ายที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับคือถ้าจะเอาชื่อชั้นศักดิ์ศรีเอาประวัติศาสตร์เนี่ยเอเวอร์ตันเป็นทีมใหญ่กว่าเป็นทีมที่น่าอยู่กว่าเป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะกว่านะครับนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันลำบากนิดนึงไปอยู่กับคริสตัลพาเลซนะคริสตัลพาเลซก็ใช้ระบบ สี่ สาม สาม มั่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง ก็ว่ากันไปมีชิคูคูยาเต้เป็นตัวรับนะครับมี คอนเนอร์การาเกอร์นะเป็นดาวเด่นถ้าฟันเดอร์เบกไปอยู่เนี่ยอาจจะเล่นเนี่ยสาม สามตัวเนี้ยคูยาเต้กาลาเกอร์แล้วก็ฟันเดอร์เบกผมว่าโอเคก็ลงตัวดีแต่ไปอยู่กับเอเวอร์ตันนะต้องมาแย่งตำแหน่งหน้าต่ำโอ้โหมีทั้งริชาริสัน ทั้งดัมไรเกลนะฮะถ้ามิดฟิลด์ตรงกลางก็มีดูคูเร่มีอัลอัลลันเพราะฉะนั้นเนี่ย คริสตัลพาเลซ น่าจะมีโอกาสลงสนามมากกว่าเพียงแต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ย มันศักดิ์ศรีสูงกว่า เผลอๆอาจจะได้เงินเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ต้องคิดดูดีๆแต่ถ้าผมให้ผมแนะนำนะมึงสู้เลยไปเอเวอร์ตันแม่งเลยสัตว์เออ